สวัสดีครับ วันนี้ก็พาท่านมาชม ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน ซึ่งเพิ่งได้รับ ไอ เอส โอ ไปหมาดๆนะครับ ก็อยากแนะนำท่านว่าท่านจะได้ชมอะไรบ้างนะครับ ดูนะครับนี่คือลูกคิดแปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่งไม่มีที่อื่นอีกแล้วนะครับ แห่งเดียวนะครับ วิธีใช้ยังไงก็ไม่ทราบ มาดูทางนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นชา ชาเป็นแผ่นนะครับ ชาเป็นแผ่น อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่างล้างหน้า ล้างมือนะครับ ของจักรพรรดิเฉียนหลงและซุนจื้อ และก็หยงเจิ้นนะครับ ข้างในนู้นก็จะเป็นบทสวดมนต์นะครับ บทสวดมนต์เป็นชิ้นเดียวของโลก แล้วด้านขวานี้ก็จะเป็นบทสวดมนต์ซึ่งแกะสลักอยู่ในหยกดำนะครับ มีสองชิ้นของโลกนะครับ เชิญเลยครับ มาชมของสวยๆงามๆ ท่านลองดูนะครับ ว่านี่ชิ้นนี้สุดยอดของความสวยงามนะครับ ก็สามารถไปชมที่ชลบุรีได้นะครับ ชลบุรีได้ แล้วก็เห็นไหมอันนี้คือชิ้นที่สองนะครับ เป็นของฮ่องเต้ใช้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นชา ท่านลองชมไปนะครับ ตอนนี้จัดให้ท่านชม บางคนทั้งชีวิตไม่เคยเห็นชาแผ่น ที่สลักอักษร อันนี้ชานี้ทานได้นะครับ หักเอามา แต่นี้คงไม่มีใครหักเอามาทานแน่ เพราะเสียดายนะครับ เชิญด้านนี้เลยครับ จะเดิน อันนี้คือเป็นหนึ่งล็อกนะครับ ทั้งหมดมีสิบสองล็อก ชุดนี้ก็จะเป็นหยกลายนะครับ ซึ่งหาชมได้ยากมาก หยกลาย ลายดำนะครับ มันมีลายขาว ลายดำนะครับ อันเป็นหยกลายดำ นี่ก็เป็นกิเลนนะครับ คู่หนึ่งนะครับ เป็นอาวุธของเทพเจ้านะครับ ท่านดูนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นหยกลายดำเจ้าพ่อกวนอูนะครับ นี่คือหนึ่งล็อก ท่านดูตรงนี้นะครับ ชิ้นนี้เคยส่งไปประมูลนะครับ ก็ได้เป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวดูชัดๆ ดูตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ เขาให้ประมาณ สี่ล้านเหรียญ สี่ล้านแปดแสนเหรียญฮ่องกงนะครับ หรือ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับ นี่ครับคือชิ้นที่ที่ให้ท่านชม เดี๋ยวดูไม่ทราบชิ้นไหนนะครับ เนี่ยมีหลายชิ้น อันนี้ท่านชมก็แล้วกันนะครับ นี่คือผักกาดดอกผักกาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เท่าที่เคยพบมานะครับ ส่วนนั่นก็จะเป็นเขาเรียกว่าไว้คุยกับเทพเจ้านะครับ ซึ่งมีอายุนานแล้วนะครับ นี่ครับที่ส่งไป ประมูลน่าจะเป็นองค์นี้นะครับเพราะว่ามันมีหลายองค์ อ่ามาชมทางด้านนี้ครับ ด้านนู้นก็จะเป็นพัด เป็นม้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหยก ลายเช่นเดียวกัน แต่เป็นหยกลายเขียวอย่างเช่นมังกรเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นหยกเขียว ค่อนข้างสวยนะครับ คู่เดียวของโลก เท่าที่เท่าที่ประวัติบันทึกไว้ท่านมาดูทางนี้นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นลูกคิดที่เป็นคู่ ช่วงต้นที่ท่านได้เห็นนะครับ อันนี้คือเขาเรียกปี้ ซึ่งในนี้ก็หลายหมื่นเม็ด แต่อย่าลืมนะครับที่ประเทศจีนมีแค่สิบสองเม็ดเท่านั้นเอง ที่เขาบันทึกไว้นะครับ แต่ที่นี่ถ้าลองดูแล้วกันถุงหนึ่งก็ ร้อยหนึ่งหนาขนาดนี้เท่าไหร่ อันนี้คือ กบ นะครับ กบกบหรือคางคกรู้สึกจะเป็น คางคกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ก็เป็นนกนกยูงนกยูงนี่ก็เป็นของ จักรพรรดิเฉียนหลงเช่นเดียวกันนะครับ เอ่อท่านดูนะครับดูความสวยความงามอันนี้ก็ให้ท่านได้ชมนะครับ นี่ดูผักกาด สีชมพู ซึ่ง ดอกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลานะครับ ปลาคาบเหรียญอันนี้เป็นหยกขาวนะครับหยกขาว จะให้ท่านดู รอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหนึ่งที่ของจักรพรรดินะครับเฉินหลง อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆว่าหินทะเลทรายนะครับ ซึ่งชนเผ่าเขานำมา เป็นของฝันหรือเรียกไม่ค่อยถูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หยก นะครับเหอเถียนอี้นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นหมูสามชั้น อันนี้ก็จะเป็นหยกเหอเถียนอี้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นดอกหยกผักกาดนะครับ ซึ่ง หลายคนไม่เคยได้พบได้เห็นนะครับอันนี้เดินดูบรรยากาศรอบๆอันนี้ก็ดอกผักกาดเช่นเดียวกันนะครับหยก ตอนนี้มาดูใหญ่ที่สุดดีกว่านี่ชิ้นนี้นะชิ้นนี้ ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับถ้าลองชมดูนะครับเดี๋ยวฉันเปิดไฟให้ดูนะครับว่าสวยงามแค่ไหน นะครับลองดูนะครับ เป็นไงครับสวยงามไหมครับ อันนี้ถ้าลองชมดูนะครับมาดู ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นเป็นหยกนะครับ เขาเรียกหินหยกหมูสามชั้นนะครับก็อยากให้ท่านชม มา เข้าชมเนี่ยล็อกเดียวคุ้มแล้วครับคุ้มเลยอันนี้ก็จะเป็นหยกผักกาด ที่ชิ้นใหญ่นะครับ แต่ท่านมาดูตรงนี้ดีกว่านี่หมูสามชั้นก้อนนี้ เป็นร้อยกิโลนะครับเป็นร้อยกิโล นี่ดอกผักกาด อีกดอกหนึ่งที่ เฉียนหลงฮ่องเต้ท่านห่วงมากนะครับ ทำจากหยกเขียวนะครับหยกเขียว อันนี้เป็นตาครับเป็นตาตาของ จักรพรรดิทั้งหมดมียี่สิบชิ้น เป็นชุดเดียวของโลกนะครับท่านได้ดูมาดูใกล้ชิดนะครับ เอาเข้ามาในนี้บ้างเข้ามาในนี้บ้างนะครับมาดูในนี้ อันนี้ก็มาชม ยู อี นะครับสวยๆงามๆซึ่งส่งไป วิเคราะห์นะครับส่งไปวิเคราะห์ นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นของท่านใดบ้างนะครับแต่ให้ท่าน มาเดินรอบมาชมดู ตู้นี้ก็จะเป็นตาประทับ ตาประทับ ค่อนข้างมากมาย ไม่ทราบว่าเป็นของท่านใดบ้างนะครับ อันนี้ชมดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นตาประทับของ จักรพรรดินีนะครับอันนี้ก็สวย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้างบนนี่เป็นเครื่องใช้ของพระนางซูสีนะครับ เป็นหยก เขียวเนฟไฟนะครับหยกเขียวเนฟไฟของจีน นี่ลองดูนะครับสิ่งประดับ สวยๆงามๆ ก็ให้ท่านได้ชมถ้าลองดูตู้นี้บ้างนะครับตู้นี้บ้าง ข้างบนก็จะเป็น รูปนะครับ หัวโสม แล้วมีอยู่อีอันนี้ความหมายเป็นยังไงไม่ทราบ ท่านมาชมเนี่ยคุ้มค่านะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตาประทับ นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ก็เสด็จไปที่ไหน จะไปตั้งไว้เป็นที่ระลึก ตอนนี้ก็หากันวุ่นวายหมดนะครับ มาดูทางนี้อูฐเห็นไหมครับเห็นอูฐไหมครับ เป็นหินชนิดหนึ่งแต่ยังไม่ได้วิเคราะห์ว่าหินชนิดไหน อันนี้ชามชามที่ ใช้ใช้ในกรณีใดเราก็ยังไม่ทราบนะครับ อันนี้เป็นหยกนกอินทรีนะครับนกอินทรี อันนี้ถ่ายด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะมาชมด้านหน้าอันนี้ก็จาน จานซึ่งเป็นจานมังกรนะครับ ก็เขาว่าสำหรับฮ่องเต้นะครับอันนี้เป็นกระถาง ใหญ่ เป็นหยกนมแพะที่เป็นกระถางที่ใหญ่ที่สุด ชมด้านหน้านะครับชมด้านหน้า อลองดูนะครับนี่ดูด้านหน้าบ้างให้ดู สิ่งที่ มหัศจรรย์ นะครับเป็นของฮ่องเต้มักจะมีความพิเศษนะครับ นี่ดูการแกะนี่คือหยกเหอเถียนอี้นะครับ นี่ก็หยกเหอเถียนอี้ คือ มันเป็นเนื้อเป็นอย่างนี้คือคนแกะแกะได้ สวยงามนะครับ ลองดูนะครับมีโอกาสนี่อันนี้ด้านหน้าด้านด้านหน้าแต่ไม่รู้วางผิดน่าจะทางนู้นวางด้านหน้านะครับ ก็ชมดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นหยกชิ้นเดียวกับ เก้าอี้พระที่นั่งนะครับแต่ไม่ทราบทำมาเพื่อความหมายอะไร มันต้องมีความหมายนะครับไว้พบกันครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ